ยังไม่ตั้งบอก
ตั้งแล้ว
ทำงานครับทำงาน ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
สวัสดีครับพี่ ล่องน้ำเนาะ
ห้องน้ำที่ไหน
ล่องน้ำ
ปาน
เพราะกินข้าวก่อนได้
ฮะ กินเลยกินเลย
เพื่อกินปลาฟองไปเด้อ
เดือดเดือด แดดร้อนนะครับทุกท่าน
ไม่ร้อนเท่าไหร่
เสียด เราก็ผม ตัวน้อยเลยวะ รถรถ เอาไปดู เอา เจบอกกลางมั้ง เอาผู้บอก นี่เลยเอาผู้เลย ก็ท่านบอกโอเค เอาเลย เอาโอเค ท่านท่านท่านนี่นะ อ่า เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาทีนี้เข้าลึก ไป เข้ากันดีแล้ว มุน มุน เอา โอเค เลย อ่ะ ขุดคานนะ เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อย นะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการ มัดเหล็ก เนาะ นี่นะครับทุกท่าน ความยาว นะครับสี่เมตร ความกว้างสองเมตรห้าสิบ นะครับจับระดับ
นี่เขาก็
นะครับเป็นที่เรียบร้อย
ขุด เทคานเรียบร้อยแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ อยู่ด้านล่างนี่นะครับ เอฟ ซี โอ้ถ้าจะ
ช่วงบ่ายเนาะ ก็
ทีนี้
เราก็เริ่มผสม
ขุดเทคานเสร็จเรียบร้อยเนาะวันนี้ทีนี้
ครับ ผสมปูน
เราก็จะ
เทคานให้มันเสร็จในวันนี้นะครับทุกท่านเนาะ
มัดเหล็ก
เอ้านี่
ต่อ มัดเหล็กต่อ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า นี่
อะไร
มันอยู่ไกลทะเลนะแต่น้ำมันเค็ม
น้ำ น้ำตรง
อู้
ตรงนี้มันเค็มนะครับ เอฟ ซี
เค็มเหมือนน้ำทะเลเลยนะครับทุกท่าน
เขา มันมี
สุดงง
ผมว่านะมันมีมันมีน้ำอยู่สองระดับ
นะครับ ฮะ
น้ำน้ำอยู่ชั้นบนมันจะจืด
อ๋อ
ด้านล่างสุดมันจะเค็ม
เออ
เพราะว่าอยู่ด้านล่างมันเป็น มันเป็นอะไรนะเขาว่ามันเป็นทราย
เออ
อยู่ด้านบนนี้มันเป็นหินมันเป็นสันหิน
เหรอ
มันจะเป็นน้ำกร่อย
อันนี้เป็นเป็นความคิดของลุงนี่เนาะ
ใช่
เหรอ
เขาว่าเขาเจาะเขาขุดขุดสร้างเนาะขุดน้ำสร้าง
เออ บอ บอนี้ก็เค็มนะน้ำที่ทางอบตเนาะ
ใช่ตรงนั้นก็เค็ม
ขึ้นมาเจาะขึ้นมาก็เค็ม นะครับโอ้แปลกมากเลยอ่ะ
มัน มันเจาะลึกเนาะครับพี่ซีเนาะ
วันนี้น้องไอเดียนะกับลุงเตื่อยเนาะก็มาด้วยนะครับ
นี่ต่อไปก็จะมัดเหล็กเนาะ มัดเหล็กตรงนี้นะครับพี่ซี
มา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 
ส่วนน้องไอเดียก็
ทำการมัดเหล็กนะครับทุกท่านเนาะ
โอ้กินข้าว กับ อาหารญี่ปุ่น
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ด้านล่าง
อ่านี่ก็ได้ ขุดเสร็จเรียบร้อยครับพี่ซีเนาะที่จะเทคานเนาะ
ไหนเนาะ ก็ทำการ
ก็ อยู่ด้านล่างนู่นนะครับพี่ซีท่อ
ก็ ท่อขึ้นมาไว้ให้เราผสมปูนตรงนี้นะเสร็จเรียบร้อย
โอ้ นี่ เขาว่าแสง
นะ
พลังงานแสงอาทิตย์
ใช่
หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์
อันนี้เป็น อ่าประปาเนาะ
ประปา
หมู่บ้าน
ปลูกปะน้ำประปา
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ใช่งบจาก
นี่
เทศบาล
นี่ครับที่ถ้าเขาจะมาตักก็ใช้
นะ
รถเข็นเข็นมาเอาเนาะ
นี่ ถังสองถัง
โอ้ถัง
นะครับ หกพันลิตร
หกพันลิตร ให้มันรับได้นะครับพี่ซี
มาเราก็
น้ำหนักมันเกิน
มาทำการ มัดคาน มัดเหล็ก
เดี๋ยวครับรอก็
สอง
ทีนี้ขุดแล้วแล้วก็ขุดเสร็จแล้วเนาะ
สี
นี่ก็จะมัดคานมัดเหล็ก
่ หก แปด สิบ
นี่ครับ คานสี่ สี่อันเนาะ นะครับ
สาม
ที่ไปวางตรงนั้นแล้วก็
สี่ ห้า
วางคานเสร็จก็จะเท
หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
เทคานเลยทีนี้
มา
วันพรุ่งนี้ก็
ตรงนี้ก็ก่อ
ค่อยมา วันพรุ่งนี้มาก่อ
เอ้ย วันนี้เทคาน
เดี๋ยว รอดู ดูช่างพงทำก่อนนะครับพี่ ไม่เคยมัดเนาะ
ฮะ
ไม่เคยมัด
เจ้าไม่เคยมัดบ่
ไม่เคย
อ๋อตัว
ไม่เคยมัดต้องดูก่อนนะครับพี่ซี
โอ้โหไม่เคยมัดเลย
เคยไปทำแต่ลืมแล้ว
นะ
<coughs>
เป็นไม่ตัว
ลืม
ลืม อ๋อครับก็
เขาบอกว่าฟังมันก็เป็นตัว
โอ้
เป็นแล้วแต่
ท่านท่านชื่ออะไร อ๋อลืม
ชื่อลืม
เอ้า
นี่
ชื่อน่ะชื่อท่านน่ะชื่ออะไร
ชื่อลืม
ลืม อ๋อทำไมถึงลืมชื่อตัวเอง ก็บอกว่าชื่อลืมชื่อลืมไม่ได้ลืมชื่อ
ชื่อลืมเนาะ
<laughs>
ฟังนะครับไอซี
ต้องส่วนคนตังไง
เหรอ ตัวกระตังบ่
นะครับก็
ชื่อน่ะลืม
แต่ไม่ได้ลืม
โอ้โหเกิดมาอายุป่านนี้แล้วยังลืมชื่อตัวเองอยู่ ไม่ได้ลืมชื่อนะไม่ได้ลืม
แต่ชื่อจริงและชื่อลืม
ชื่อน่ะลืม
อ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับพี่ซีเนาะ <laughs> อ่าน้องไอเดียก็จะมาช่วยเนาะ
เออ
ช่วยพ่อนะครับพี่ซี
ไปดู กล้องพ่อ
อ่านี่ครับ
ได้ไหมไอเดียหมุนแน่นมาเปล่า
เคาะเข้าไปด้วยนะลูกนะให้มันแน่นๆนะ อ่าคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ